โอมือโชเปอร์สวัสดีครับ วันนี้มาทำงานที่สวนของพ่ออยากกินเมนูพิเศษก็ทำสุกี้ทะเลกินกันไปเลยสิครับ
บรรยากาศช่วงเที่ยงก็จะร้อนหน่อยแต่อยากกินเมนูอร่อยก็ต้องทำกินนะครับ
ขั้นตอนแรกผมก็จะมาต้มน้ำรอนะครับทุกคน
อยากจะบอกว่าช่วงนี้ที่สวนของพ่อก็คือมีผักเยอะมากๆและนี่ก็จะเป็นข้อดีของสวนของพ่อเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็มีผักให้เก็บกินตลอด
ว่าแต่มีใครสนใจมาเก็บด้วยกันไหมครับ
ช่วงระหว่างที่ผมกับพี่สาวช่วยกันพ่อก็ทำงานอยู่นะครับรดน้ำถั่วแดง
ต้นเริ่มเหลืองอีกไม่นานก็น่าจะได้เก็บเกี่ยวแล้ว
เวลานี้ผมก็มาตอกไข่นะครับอยู่กันสามคนก็ใช้สามฟอง
น้ำของเราเดือดแล้วก็ใส่เครื่องทะเลลงไป
นอกจากนี้เรามีไส้กรอกมาด้วยนะครับเพราะคิดว่าถ้ามีแค่เครื่องทะเลน่าจะไม่อิ่ม
ส่วนผักสดของเราบอกเลยมาที่สวนของพ่อไม่ต้องกลัวนะครับมีเยอะมากๆนอกจากผมพี่สาวและพ่อรอกินแล้วก็มีกระผูรอกินด้วยเหมือนกันนะครับ
จริงๆเวลานี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้วหิวกันมากๆก็เลยเอาขนมที่เอามาด้วยเอามากินเลยครับเห็นพ่อกินอร่อยก็ดีใจและก็เอ็นดูน้องหมาด้วยนะครับดูเหมือนจะหิวเหมือนกัน
ตอนนี้เครื่องทะเลและไส้กรอกของเราก็เริ่มสุกแล้วใส่เห็ดลงไปต่อด้วยผักกาดขาวนะครับอันนี้อาจจะใส่เยอะหน่อยเพราะชอบกินมากๆบอกเลยผักจากสวนของพ่อหวานกรอบอร่อยทานแล้วดีต่อสุขภาพแน่นอนเพราะปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและสุกี้ของเราวันนี้ก็ใส่วุ้นเส้นไปด้วยนะครับอันนี้เป็นของโปรดของพี่สาวเพราะว่าพี่สาวชอบกินเมนูเส้นมากๆเมื่อทุกอย่างเริ่มสุกเราก็จะใส่ไข่ลงไปอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับส่วนน้ำในกระทะคือปรุงรสชาติเรียบร้อยรีบไปหน่อยก็เลยลืมถ่ายให้ดูเวลานี้ก็เริ่มหิวกันมากๆแล้วนะครับไม่รอช้าเรามาตักใส่ถ้วยกันเลยส่วนคุณพ่อก็กลับมาแล้วนะครับเอาจริงๆไม่รู้ว่าพ่อจะชอบกินไหมเพราะว่าปกติพ่อไม่ได้กินเมนูแนวนี้นะครับตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นน้ำจิ้มนะครับทุกคนใส่ไปเยอะๆเลยนะครับจะได้เข้มข้นอร่อย
เสร็จแล้วเราก็ไม่รอช้าเรามาเริ่มกินกันเลยเอาเข้าปากคำแรกรู้เรื่องรู้ว่าร้อนมากๆครับอ่ะล้อเล่นครับทุกคนระดับนี้แล้วก็ต้องอร่อยใช่ไหมครับแต่ที่แน่ๆตอนนี้ผมพี่สาวและพ่อก็จะขอตัวไปกินกันก่อนแล้วครับว่าแต่มีใครสนใจมากินด้วยกันไหมครับ